สวัสดีครับ ผมจะมาทำหมูแดดเดียว อย่างแรกแนะนำส่วนผสมก่อน จะมีหมูสันคอ อันที่สองเป็น ซีอิ๊วขาว ต่อไปซอสหอยนางรม สี่น้ำมันเอาไว้ทอด ห้ากระเทียม หกเป็นเกลือ ต่อไปอันนี้เป็น พริกไทย อย่างแรกต้องมาหั่นหมูก่อน หั่นหมู วิธีหั่นหมูก็หั่นให้เป็นเส้นๆ ขนาดขนาดก็แล้วแต่ชอบ หั่น พยายามหั่นให้มันเท่ากันจะได้สุกพร้อมๆกัน พอหั่นเสร็จแล้วแล้วก็ไปหมัก โอเค นี่ถึงขั้นตอนการหมัก แล้วก็เอาหมูที่สับมาแล้วเอาไปเอาไปหมัก โดยการผสมเครื่องปรุงที่เรากล่าวมาข้างต้น ใส่กับซอสซีอิ๊วขาว ใส่แล้วแต่ความชอบเลย แล้วก็ซอสหอยนางรมใส่นิดเดียวก็ได้ แล้วก็กระเทียม กระเทียมก็เอาไปหั่นหรือว่าเอาไปสับให้ละเอียดก่อน ไป ต่อไปเกลือ ก็เอามาสัก หยิบมือสองหยิบมือ พริกไทย แล้วขยำให้ขยำให้เข้ากัน ล้างมือก่อนนะครับเพื่อความสุขอนามัย พอขยำเข้ากันเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น เอาใส่กล่องแช่ตู้เย็น โอเคแช่ตู้เย็นเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำต่อ ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการตากหมูนะครับผมโดยการเอาหมูที่หมักไว้ มาตากแดด โดยการเอามาเรียง ตากไว้สัก หนึ่งถึงสองชั่วโมงให้มันแห้ง แล้วค่อยมาพลิกอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ เจอกันอีกสองชั่วโมงนะครับผม ตอนนี้ก็ครบชั่วโมงแล้วก็มาพลิกกลับด้านมัน สังเกตมันจะแห้งแล้ว อีกด้านยังแฉะๆอยู่ โอเคครับ เจอกันอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ หลังจากตากแดดเสร็จแล้วเราก็เอามาทอด แล้วก็เอาน้ำมันลงไปแล้วให้มันเดือดก่อน ปรับไฟปานกลาง อ่าเรียบร้อย ต่อไปถึงขั้นตอนการกิน
สองสาม
เราจะทอดเสร็จแล้วแล้วก็มาชิมกัน หน้าตาน่ากินมาก อร่อย อร่อย รสชาติดี